กรรมอันเป็นสมบัติแห่งสัตว์โลกทั้งหลาย กายซ้อนซ้ำซากจำเจเป็นวัฏฏะ กรรมอันใดทำแล้วไม่เดือดร้อนในภายหลัง กรรมนั้นเป็นกรรมดี เป็นกรรมที่สัปบุรุษชื่นชมยกย่อง กรรมอันใดทำแล้วเดือดร้อนภายหลัง กรรมนั้นเป็นกรรมชั่ว เป็นของเผ็ดร้อน มีทุกข์มาก กรรมอันใดไปสู่มรรค นิโรธ ความดับทุกข์ กรรมนั้นเป็นกรรมเหนือกรรม